สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สำหรับหลวงปู่สุขนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับยุคเก่านะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธาเยอะแยะมากมายทั่วประเทศนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธานะครับของญาติโยมนะครับ เรามาดูวัตถุมงคลของท่านกันเลยนะครับ เป็นตลับสีผึ้งของท่านนะครับ วันนี้ได้มาแนะนำชี้แนะกันนะครับไว้ศึกษากันนะครับไว้พูดคุยกันนะครับ ด้านหน้าตลับสีผึ้งนะครับ เป็นตลับยาหม่องยุคเก่านะครับ เป็นรูปพระสังฆจายนะครับ นะครับ ที่ผมได้บูชาอยู่นะครับ สำหรับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ทุกอย่างนะครับดีเยี่ยมดีเลิศหมดนะครับหลวงปู่สุขโพธิ์ทรายทองนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับ เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ คุ้มครองปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับสิ่งอัปมงคลนะครับลมเพลมพัดนะครับ หรือว่าค้าขายนะครับ ขายดิบขายดีนะครับ ดังเทน้ำเทท่าดังคำโบราณโบราณท่านว่านะครับผม หลวงปู่สุขท่านครอบจักรวาลนะครับ พระเกจิยุคเก่านะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธาเยอะแยะมากมายนะครับเป็นที่ แสวงหานะครับ ของคนทั่วๆไปนะครับ ที่มีความต้องการนะครับ ว่า วัตถุมงคลของท่านนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผม นะครับ สำหรับสีผึ้งของท่านนะครับ ก็หายากนะครับหาแท้ๆยากนะครับ พบเจอได้น้อยนะครับ นี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับแบ่งมานิดนึงนะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านมากนะครับ ที่เมตตาเรานะครับ หลวงปู่อยากมาอยู่กับเรานะครับ เราก็เคารพนับถือท่านนะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำมาชี้แนะแนะนำกันนะครับกับพี่น้องทุกท่านนะครับผม นะครับ ตลับด้านหน้านะครับ ตลับยาหม่องยุคเก่านะครับผม นะครับสวยงามนะครับยังยังพอสวยอยู่นะครับผม เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับ มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับ เมื่อเรานำมาบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตัวนะครับและครอบครัวคนรอบข้างนะครับผม ความเชื่อความศรัทธานะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับต่างจิตต่างใจนะครับเราไม่ว่ากันนะครับผม นะครับด้านในนะครับเป็นฝาตลับยาหม่องด้านบนนะครับผม นะครับ นำมาให้ชมไว้ศึกษากันนะครับชี้แนะพูดคุยกันนะครับผม สำหรับสีผึ้งหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ หาแท้ๆยากนะครับสีผึ้งนะครับวัตถุมงคลของท่านก็หายากนะครับแท้ๆนะครับ นะครับ ด้านล่างตลับยาหม่องนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับแบ่งมานิดนึงนะครับ ท่านเมตตาต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับผม วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับทุกอย่างทุกชนิดนะครับ มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับผม หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับท่านเก่งครับท่านไม่ธรรมดานะครับผม นะครับเห็นไหมครับมีนิดเดียวนะครับผม แบ่งมาให้นะครับผม นิดหนึ่งก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจกันนะครับทาง Facebook Page นะครับร้านสุขเกษมนะครับผม หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาเผยแผ่นะครับพระคาถาของท่านนะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับ อันดับแรกนะครับเราท่องนะโมสามจบนะครับ สำหรับคาถาของท่านนะครับท่องสามจบเจ็ดจบก็ได้นะครับผม พอท่องนะโม นะโมจบนะครับ ก็ว่าพระคาถาของท่านกันเลยนะครับ โยภาวนาพิมันทัสสะปูชังนิจจังกโรติโสราพังยสังสุขาทินีสัพพทาอธิคัจฉติติ โยภาวนาพิมันทัสสะปูชังนิจจังกโรติโสราพังยสังสุขาทินิสัพพทาอธิคัจฉติติ โยภาวนาพิมันทัสสะปูชังนิจจังกโรติโสราพังยสังสุขาทินิสัพพทาอธิคัจฉติตินะโมพุทธายะนะโมนะนะ สามจบจบแล้วนะครับแล้วขอพรตามปรารถนาเลยนะครับ สิ่งที่เป็นไปได้นะครับสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ไม่ผิดจริยธรรมคุณธรรมนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตามใจเราปรารถนาเลยนะครับผม นะครับมาดูตลับสีผึ้งต่อครับผม นะครับ ฝาบนฝาล่างนะครับตลับยาหม่องยุคเก่านะครับผม นะครับ พุทธคุณไม่ธรรมดานะครับถ้าของแท้ๆนะครับผ่านพิธีผ่านการปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตของหลวงปู่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดปาฏิหาริย์เกิดพุทธคุณนะครับผม ท่านเก่งนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับไม่ว่าเป็นเหรียญหรือเป็นอะไรนะครับทุกวันนี้หายากนะครับลูกศิษย์ลูกหาแสวงหากันเยอะแยะมากมายนะครับ ของเก๊ของทำเทียนเลียนแบบนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผม สำหรับหลวงปู่นะครับ ท่านก็ได้มรณภาพนะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ อายุของท่านตอนนั้นนะครับเก้าสิบสี่ปีนะครับ ย่างเก้าสิบห้านะครับผม ก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้เผยแผ่นะครับ บารมีคุณครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พระเกจิอาจารย์ดีๆปฏิบัติดีๆพุทธคุณดีๆ นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับผม นะครับด้านหน้าตลับยาหม่องนะครับ ด้านในมีสีผึ้งนะครับของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับผม นะครับนำมาให้ชมนะครับที่ผมบูชาติดตุนะครับ เรารักศรัทธาในตัวท่านนะครับ นำมาเผยแผ่นะครับมาให้ชมไว้ศึกษากันนะครับชี้แนะนะครับ พูดคุยกันนะครับผม สิ่งดีๆนะครับ สิ่งดีงามนะครับ นะครับสวยงามนะครับ เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับ จะได้เช่าบูชาถูกนะครับผม สำหรับตลับสีผึ้งหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัตถุมงคลทุกชิ้นทุกอย่างนะครับดีเยี่ยมดีเลิศนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับตลับยาหม่องนะครับ นำมาให้ชมกันนะครับ ไว้ศึกษาชี้แนะพูดคุยกันนะครับผม วัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งอีกแบบหนึ่งของท่านนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ